เป็นมือถือใหม่หรือเปล่าทำไมกล้องชัด มีเรื่องจะเล่าเลยละกัน ก็คือ ช่วงนี้เสียงเป็นไรอะงงมากช่วงนี้อารมณ์ดีเพราะว่าสอบเสร็จไงทุกคน ก็คือหนูอะฝากฉลากออมสินใช่ไหมทุกคนซึ่งหนูอะฝากตลอดคือแบบมี200ก็ฝากอะไรคือขั้นต่ำมัน200เนาะ และทีนี้หนูฝากไปแล้วใครจะไปคาดคิดว่าเขาจะมีกิจกรรมที่เรียกว่ากิจกรรมลุ้นโชค3ครั้งอะไรสักอย่างของเขาที่ลุ้นแบบได้รถได้โทรศัพท์ได้ ทองได้นู่นนั่นนี่ได้เงินอะไรอย่างเงี้ย แล้วซึ่ง1ใน3ครั้งที่เขาจับหนูก็ได้เป็นหนึ่งในผู้โชคดีนั้นตกใจมากตอนที่เขาโทรมาหาหนูทุกคนจำได้ไหมว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่หนูเคยไลฟ์กับพี่ๆที่หอพูดเร็วมาก มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่หนูเคยไลฟ์กับพี่ๆที่หอใช่ไหมแล้วที่หนูบอกว่า มันมีเบอร์แปลกโทรมาแล้วเขาก็บอกว่าหนูถูกรางวัลแล้วทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า โดนต้มเป็นแก๊งหลอกลวงหนูก็เลยโอเคหนูก็ไม่ซีเรียสอะไร ปรากฏว่า อยู่ดีวันหนึ่งก็มีสายอีกสายหนึ่งเข้ามาแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีจดหมายมาที่บ้านนะครับหนูก็ หรือว่ามันคือเรื่องจริง เมื่อกี้หน้าจอจะดับนะ หรือว่ามันคือเรื่องจริง ที่ทำบุญไป9วัดนี้ได้ผลสำลิดแล้ว ปรากฏว่าเรื่องจริงทุกคนมันคือเรื่องจริงคือหนูอะถูกก็คือเขาจับได้ฉลากที่เป็นเบอร์ที่หนูซื้อไว้ก็คือเป็นชื่อหนู หนูช็อกมาก หนูตื่นเต้นมากๆและหนูก็ได้โทรศัพท์เครื่องนี้ที่อยู่ตรงนี้มาไม่สามารถบอกได้ว่ายี่ห้ออะไรแต่อยู่ตรงนี้แล้วทุกคนน้องอยู่ตรงนี้แล้ว ขอให้โชคดีแบบนี้ตลอด จริงทุกคนแต่เอาจริงๆแล้วพอเราได้รู้รางวัลอื่นๆที่ไม่ใช่รางวัลนี้แล้วเราก็อยากได้รางวัลที่มากกว่านี้เหมือนกัน เอาเป็นว่าที่ทำบุญไป9วัดก็ถือว่าได้แล้วอ๋อแล้วก็งานในงานจับมืออ่ะหนูได้คุยกับคุณพี่คนหนึ่งไว้แล้วเขาก็บอกว่า ถ้าเราได้อะไรนะ ถ้าเราได้เหมือนได้โชคมาใช่ไหมเราต้องทำบุญเพิ่มเหมือนกันแบบเขาเรียกอะไรนะ ต่อลาภอะอะไรนะต่อลาภต่อผลต่อพรต่ออะไรสักอย่างทุกคนแต่มันคือการต่อ ความโชคดีของเราอธิบายไม่ถูกอะหนูก็เลยจัดการบริจาคเงินไปทั้งหมด11บาท <laughs> เพราะว่าหนูได้วันที่11เดือน11ก็เลยบริจาคไป11บาทหยอดตู้ไป มันคือการต่อลาภต่อผลอะไรสักอย่างไม่แน่ใจจำชื่อไม่ได้แล้ว ก็ว่ากล้องไม่กลับด้านอ๋อปกติกล้องกลับด้านเหรอ แรงนะทุกคนบูลลี่ Android เหรอเนี่ย แต่เอาจริงๆแล้ว ยากเหมือนกันนะเพราะว่าหนูอะไม่ชิน แต่ว่าก่อนหนูจะมาใช้นี้ได้หนูถามเพื่อนตลอดเลยว่าเธออันนี้คืออะไรอันนี้ใช้ยังไง ต่อให้ใช้ที่มันเป็นอันใหญ่ๆอันนี้เอามาเรียนแล้วก็ยังไม่รู้เรื่องอยู่ดี คิดยังไงกับการที่จอนอเรียกป้า ใครป้า ไม่มีใครป้า จอนอไม่ได้เรียกหนูแน่นอนทุกคน คือเราก็ค่อนข้างมั่นใจในหน้าตาและอายุของเราว่าเพื่อนคงไม่เรียกเราหรอกมั้ง เพื่อนคงอยากเรียกแบบคนอื่นอะไรอย่างงี้ แต่ว่าคิดอะไรไม่ออกก็เลยมาเม้นเราแค่นั้นเองแบบว่ากลัวเขินเรียกเขาแล้วกลัวเขินก็เลยมาเม้นเราโถเพื่อนไม่ได้เรียกเราทุกคนอย่าไปคิดมาก แสดงว่านั่นค่ะมีผลไม้อุ้ยทุกคน ใช่ เดี๋ยวก็ชิน ยากมากทุกคน หนูขอเล่าเลยละกันว่าความยากอันดับแรกของหนูคืออะไร ก็คือหนูติดเกมเกมหนึ่งมาก ชื่อเกมว่า ต้องคิดชื่อเกมใหม่ละ ขนมปังอบรูปคน ไม่เดิน ไม่ ต้องเป็นขนมปังอบรูปคนเดินเร็ว นั่นแหละ ก็คือหนูติดเกมนี้มาก ซึ่งใน Android กับใน เรียกไม่ถูก ใน Android กับในโทรศัพท์เครื่องนี้นะคะผม ก็คือเขาแบบว่าค่อนข้างมีส่วนต่างกันแล้ว ทีนี้หนูก็ลืม หนูอะลืม ID อันที่เล่นไปทุกวัน และคือหนูพูดเลยว่าหนูอะสายเติมเพชร พูดตรงนี้ ก็คือหนูเติมเพชรไปเยอะมาก ซึ่งหนูเสียดายทุกคน คือ ก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่มาก คือตอนนั้นเราก็ยกโทรศัพท์เครื่องเดิมของเราไปให้แม่แล้ว ก็ต้องแบบแอบอะแบบแม่ยืมโทรศัพท์หน่อย ความจริงก็คือโหลดเกม แล้วก็เข้าเกมใหม่อีกรอบ คือเกมอะมันจะ คือใน Android มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า สักอย่างหนึ่งที่มันสามารถจำรหัสเราได้ แล้วหนูก็เลยเข้าไปแล้วก็เอา ID มาใส่เครื่องนี้ได้แล้วทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วน้องขนมปังอบรูปคนเดินเร็ว <laughs> ของเรานะคะผมก็ยังอยู่ แต่ตอนนี้คือหนูอะอยากได้เยลลี่หมาป่ามาก คือแบบเยลลี่หมาป่ามันน่ารักมากทุกคน แล้วหนูก็อยากได้มาก ซึ่งหนูพยายามหาหนทางที่จะทำได้อยู่ก็คือ พี่ไม่กลัว เพชรก็เพชร เพชรกี่อันก็ว่ามาพี่พร้อม แต่ตอนนี้ไม่มีเงินนี่หว่า <laughs> แต่หนูหาช่องทางซื้อไม่ได้ เขาบอกว่าต้องไปผสมสูตรอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งผสมยากมาก ใช่ คือโทรศัพท์เครื่องนี้ก็มี แต่ว่าหนูอะดันลืมรหัสผ่าน ไม่ใช่ลืมรหัสผ่าน หนูลืม ID แล้วก็ชื่อตัวเองไป ก็เนี่ยเพิ่งได้มา เพิ่งเล่น จริงเหรอ ของไหนถูกกว่าเหรอ ไม่ หนูพี่หนูว่าเท่ากัน 89 บาทเท่ากัน 189 259 เท่ากันเป๊ะ
ไม่เป็นไรแม้ว่าความเป็นจริงในหัวใจฉันจะทรมานแต่ยินดีจะยอมรับมัน ไม่เป็นไรฉันคิดถึงความสุขของเธอก่อนจะไม่ครอบครองไม่เรียกร้องใดๆนอกจากขอให้เธอโชคดี